เอา สวัสดีครับ
ใช่เอื้อยมันเด้
สวัสดี โอ้ เนาะ โอ้ ตอนนี้ก็บักไหลไปขายอะไรวะ ขายปลาอบโอ่งบ่ โอ้ ปลานิลด้วย โอ้ตายแล้วนะ
แต่กินอยู่ได้
แล้วหนูอบโอ่งเนี่ยเป็นยังไงไหล มีหรือเปล่า
อยากกิน กูยังมีบ่ กูสิสั่ง
เพื่อเอาเงินไปจ่ายอีหยวก โอ้ย
2 เดือนกว่า
เออ เอา ไก่ก็ถอนขนแล้วขายแล้วบัดนี้ เออ หวายก็สับแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว
พูดถึงกะเอื้อยมันก็เฮ็ดบาปเนาะ รายได้มันก็มี
ขายเบิดส่วนนี้ ขายมุ่นมีสิเหล็กได้ไหลเอ้ยเนาะ
ขายขี้งัวขี้ควายขายลงไป ขาย
ตักไปให้มันน่ะ ขี้งัวกะ
หักไป
ขาย
กระสอบละ 40 เอ้า มันสิเอาไปใส่หยัง
ทุกอย่างนี่ ทุกอย่างมันนี่ 40 บาทนี่
มันนึกว่าเอาไปใส่หวาย นึกว่าสิเอาไปใส่หวายกับใส่หมากทุเรียน
โอ้ย ตายเลย โอ้ย เพื่อสิขอ 50,000 บาท โอ้ย ตาย ตาย
มึงว่าหัวตามไว้
โอ้ เพื่อสิขอ 50,000 พี่น้องเอ้ย บัดนี้ไปขาย ขายยังวะ ตั้งจริงว่าขาย โอ้ โอ้ ตาย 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 ปลา ปลาโอ่งเคย เออ สิตักขี้งัวก็ตักบัดนี้ สบายไก่ปูตา ไหล ไหลมาใจกูนะ เออ
ไม่รู้จะพาหัวละคักไร
เออ แม่เพิ่นสิไปจู แม่ไปจูงหัวมัน โอ้ ตาย ตาย
ลูกนั่งเว้าดีๆ
แม่ก็
น้ำตาไหลหมดเลย
เออ แม่ก็ให้ไปจูงเอาวัวทีนี้ <laughs> วัวยังมีสัตว์ มันตีราคาวัวมาเลยค่ะ เพิ่นว่า <coughs> มึงได้ขายแน่วัวมึงพุ่น
มึงมาจูงเอาเลย บ่สิว่าให้เนาะ
โอ้ย ตายแล้ว
กว่าสิครบ 50,000 เอางัวสัก
งัวตัว
สี่โต ห้าโต
โอ้ ตายแล้วนะ พี่น้องเอฟซีนะ โอ้โห โอ้ ขายปลาโบงด้วยบาทนี้
ขายปลาหมดบ่ได้ ขายปลาหมดบ่ สิได้พอ 50,000 บ่ได้
โอ้ย ตายแล้วครับเนาะ
เอาก็วันนี้ก็ตัดสินใจที่จะจ่าย 10,000 แล้วแสดงว่ารับข้อเสนอใช่ไหมล่ะ รับข้อเสนอตรงไหน รับข้อเสนอตรงที่ว่า ยอมจ่าย
ยอมจ่ายแล้วเนาะ
60,000 บาท เพื่อที่จะให้โจทก์นี่ถอนฟ้อง เออ แม่นบ่ แล้ววันนี้นะหาเงินไม่ทัน แล้วก็มีการจ่ายไปแล้ว 10,000 บาทใช่ไหม เหลืออีก 50,000 ต้องจ่ายในนัดหน้าใช่ไหม เออ นั่นก็แสดงว่าทางจำเลยนี่ ไม่ต้องการให้จะดำเนินคดี
อยากได้เงินเนาะ
จำเลย จำเลย หมายถึงบักไหลอัน เออ ก็คือ
บ่ อีหยวกมันจะได้เงินน่ะนะ
เออ แต่อีหยวกนี่ก็อยากได้เงิน พูดถึง มันเป็น
โอ้ย ขายขี้งัวจักกระสอบแล้วสิได้เงิน 50,000 เออ
นอนในรถค่ะ
นะครับ
ขายปลาเมิดบ่ ก็ไปสนะ ปีใหม่สิไปอุดหนุนมันอยู่ดอกเนาะ
<laughs>
ปีใหม่สิอุดหนุนปลา โอ้ย ปลาเผาอยู่
เป็นเวรหาเงินให้มันเนาะ
เอ้า
อยู่ซื่อๆก็ได้ แล้วมันบ่ได้เฮ็ดเงินเฮ็ดเฮือนน่ะเนาะ <laughs> มึงก็ซอยเอื้อยบ่ได้เท่าไหร่เนาะ
คนใจดำ แม้แต่พี่สาวกับน้องชายเล่นจนหมดเงิน
<laughs>
หมด ไม่เคยเจอคนแบบนี้
บักไหลมันอยากอันนั้น มันจะหาเงินให้เอื้อยมันเฮ็ดเฮือน เข้าใจบ่ <laughs> มึงต้องขอบคุณมันนะ เออ บักไหลก็จะออกมาพูดว่าเงินส่วนนั้นน่ะ ที่บ้านมึงเสร็จนี่นะ ก็เพราะเงินกู จะว่า
มีส่วนร่วมบ่
มีส่วนร่วมมาซื้อกระเบื้องให้ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ <laughs> ไม่อยากจะคิดนะ ถ้าขี้งัวขายสอบละ 40 เนาะ <coughs> 10 กระสอบ 400 เอา วาง 100 กระสอบก็ 4,000 บัดนี้ โอ้ย นะครับเนาะ
หมื่น 1,000 กระสอบจัง 40,000
โอ้ ตาย
งัวมีจักโตจังสิได้ฮอด 1,000 กระสอบ
ตายเกินโซ่บ่ล่ะ ตายขี้งัว <laughs> เออ ว่าสิได้เงิน 4,000 ตายเกินโซ่บ่ล่ะ เออ
ลูกเว้าจังซี่ลูกอ้วน ตั้งใจลูก
ตาย ตาย นะครับเนาะ ว่าจะคิดเนาะ นะครับ พี่น้องเอฟซี
บ่ขาย บ่พอก็ขายหมูอีกก็ได้เด้อ บ่ แม่นบ่แม่เป็น
เอาไปกินปีใหม่เนาะ โอ้ย ตาย
มากูแล้วขายกูปีใหม่นี่ กูสิหั่นกินนี่
ตัวละ 1,000 ตัวละ 500 เอาว่ามาเนาะ มันจะไปปิ้งกินนี่
อีหลีเด้อเนาะ
โอ้ย
นะ ช่วงเวลา นะครับพี่น้อง ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงจากวันนี้เนาะ ไป
ขายไข่ก็ไปอีกแล้วบัดนี้
เออ ไก่มันไข่ มันมีจักโตว่าไก่มัน
อีหยวกยาวไปเลยบัดนี้
ซอยมันคืนได้นี่ ซอยมันคืนหาเงินให้อีหยวก
<laughs>
ก็มันเอาเนาะ
เออ
มันก็บ่ได้ลดหย่อน
บ่มีแล้ว บ่มีลด
เออ ลดหย่อนผ่อนโทษให้
แดงหนึ่งก็บ่ลดบัดนี้
ขนาดเป็นสายเลือดเดียวกันเด้อนี่ อำมหิตส่ำใด
59,999 ก็บ่ได้บัดนี้ มันบินเด้อนะ กูไม่ต้องการหรอก คนว่า
วัวยังเหลืออีกตั้งห้าหกตัว ราคาวัวมันก็ตีใส่เฉลี่ยเนาะ ตัวละหมื่นนี่แหละเนาะ
ตัวละหมื่น ตัวละ 2,000 3,000 ครับพี่น้องเอฟซี
เดี๋ยวนี้งัวมันถืกอีหลีเด้อ
ตัวละ 2,000 นะ โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ
มื่นตาเว้าในอ้าย รับ บ้าคน ขนาดรอบดึกยังมีคนเบิ่งตั้ง 200 กว่าคนพู้นเด้อ
โอ้ ตายเนาะ
เป็นจังได๋เนาะ มื้อนี้เรื่องหยังวะ มื้อนี้
มันหลายเรื่องครับพี่เอ้ย
หลาย เฮาก็บ่ได้อันนี้
พี่มนต์พิเศษบัดดี
สรุปนะคะ สรุปแล้วนะคะ บักไหลยังอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
บ่ได้เข้าคุกเนาะ
เออ บ่ได้เข้าคุกเด้อ มื้อนี้บ่ได้
ไม่ได้เข้าคุกนะ ไม่มีคนเข้าคุกวันนี้นะ บ่มีคนเข้าคุก มีการเจรจากันไกล่เกลี่ยกันเนาะ มีการกราบตีนกันขอโทษกันน่ะนะ
ไม่มี
บ่ บ่ได้กราบตีนบ่
เอาก็ยังบ่ได้นัดหน้า นัดหน้า เข้าใจบ่
ไหนบอกว่าอีหยวกมันบอกว่าจะให้กราบตีน
ก็ให้ขอโทษนี่เด้ นัดหน้าน่ะนะ จ่ายครบ 60,000 แล้วก็เฮ็ดคลิปไลฟ์สด
มันก็บอกว่า ขอโทษ ในฐานะพี่ แบบนี้ก็พูดเด้
แต่งขันห้าขอขมาซะนี่บ่
กราบตีนอีก เรียนหนังตีนมันดีอีกนี่